สวัสดีค่ะครูแก้วเทรนเนอร์จาก Physique ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ห้า นาทีเพื่อร่อง สิบเอ็ด นะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบ Abs Circuit เน้นการใช้กล้ามเนื้อ oblique เพื่อกระชับหน้าท้องมากขึ้นค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในคลาสมีเพียง mat เท่านั้นค่ะ แล้วเรามาเริ่มคลาสกันเลยค่ะ พร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ First up, sit up, lie down on the floor. นอนหงายนะคะ วางเท้าลงที่พื้น เราจะยกตัวขึ้นมาหาอก We gonna lift your chest up toward your knee. So if your chest is not touching your knee, use a little bit of momentum of your arms. เราจะยกตัวขึ้นมาจนชนขาเลยนะคะ four three two sit up ยกตัวขึ้นมาค่ะ and down จังหวะค่อยๆได้นะคะ พยายามยกตัวขึ้นมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ยกตัวลงไปแล้วเก็บหน้าท้องแน่นๆ ลงแล้วขึ้น บีบเอวแน่นๆทุกครั้งหายใจแล้ว control down and up หายใจไว้ค่ะ แขนจะช่วยให้เรายกตัวง่ายขึ้นนะคะ ถ้า sit up นี่นะคะ หลายๆ คนรู้สึกบอกว่าก้นกบกระแทกพื้นเหมือนเจ็บหน่อยๆ รอบหน้านะคะ ลองเอาผ้าขนหนูมาลองใต้ก้นกบเพิ่ม มันจะช่วยให้เราทำท่านี้ได้ดีขึ้นนะคะ ลองยกขึ้นมาแล้วเวลาเอาตัวขึ้นมาบีบสะดือแน่นๆ Don't forget to contract your core every time you lift up. Don't just use the momentum. อีก สิบ ครั้งนะคะ หายใจไว้ ten down nine eight seven เร็วขึ้นนิดนึงได้ค่ะ หายใจนะคะ six and up five ค่ะ ใกล้แล้ว four second position is coming three two more อีกหนึ่งครั้งค่ะฮู้หน้าท้องนั่นเลย forearm plank everybody ขยับตัวนะคะ รอบนี้ให้รู้สึกว่ามีเบาะรองข้อศอกนะคะ forearm plank ยืดขายาวจิบขาติดกันค่ะ hold it still first อยู่นิ่ง ๆ ก่อนนะคะ ดึงหน้าท้องแน่น ๆ แล้วหายใจค่ะ ทีนี้เราจะเอาเท้าก้าวไปข้าง ๆ แตะพื้นเบา ๆ นะคะ step to the side right left แตะไปด้านข้างเบา ๆ ทีนี้เราต้องรู้สึกว่าเราแตะพื้นให้เบาที่สุดเท่าที่เราทำได้ ถ้าเราแตะพื้นได้เบาๆ แปลว่าเราเก็บเอวได้แน่นขึ้นนะคะ Tap to the side as light as possible หายใจ control ร่างกายตัวเองไว้ เก็บสะดือเก็บท้องแน่นๆ อีก สิบ ครั้งนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ten nine eight seven six five four three two and one. Lie down on your back. นอนหงายเลยค่ะ hip rest ค่ะ นอนหงายลงก่อนเลย ขาขึ้นมาเป็น tabletop. Inhale deep and exhale. Now send your toes up to the ceiling. เราจะยกสะโพกขึ้นมาจากพื้นนะคะ down down เล็กๆ แบบนี้เป็นการ warm up ก่อน Next movement we're gonna drop your leg down จังหวะต่อไปเราจะลดขาลงต่ำด้วย ขึ้น ลง ขึ้น ลง ยิ่งเราเอาขาต่ำเท่าไหร่ หน้าท้องยิ่งทำงานมากขึ้นนะคะ พยายามเก็บหน้าท้องไว้ อย่าให้ขาต่ำจนรู้สึกหลังแอ่น control ให้ได้นะคะ ช่วงจังหวะที่หลังกำลังจะแอ่นดึงหน้าท้องไว้เก็บหน้าท้องแน่นๆ ตรงนี้เรียกว่าการสร้างแรงต้าน ทำให้เราใช้หน้าท้องมากขึ้นนะคะ เก็บหน้าท้องแน่นๆไว้หายใจค่ะ Lift เราเหลืออีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะคะ หายใจไว้ control อย่าให้หลุดเลย And up down and lift ท่านี้จะช่วยเรื่องท้องน้อยด้านล่าง สร้างร่อง สิบเอ็ด ของเรานะคะ And lift Good job ดีมากค่ะทุกคนค่ะ อีกประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ten nine eight อีกนิดเดียวค่ะ seven push six do not stop ไม่หยุดแล้วนะคะ five and up four and up อีกนิดเดียวค่ะ three and lift two and lift โอเค ทุกคนวางขาลงเขย่าขาเล็กน้อย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว Good keep your feet flat we're gonna peel your upper body เราจะยกตัวด้านบนค่ะ ขานิ่งๆ lift your arm ยกแขน ยกตัว up down up down เดี๋ยวเราจะยกตัวค้างไว้นะคะ สี่ สาม in two hold your chest up lengthen your leg long flex your feet and criss cross criss cross think of scissor กดสะดือกดหน้าท้องแน่นๆ ถ้ารู้สึกเมื่อยคอเอามือรองคอได้นะคะ You can always support the back of your neck at any time เก็บสะดือเก็บท้องได้แล้วหายใจค่ะ ลองลดขาเตี้ยลงดูไหมคะ สิบวินาทีค่ะทุกคนค่ะ ten nine eight seven six five หน้าท้องแน่น four three two and one ขึ้นมา mountain climber and this would be your last positions of today มือใต้หัวไหล่หัวเข่าใต้สะโพกนะคะ ยืดขายาวๆเขมวท้องดึงเข่าเข้ามา ขวา ซ้าย ขวาท่านี้เรียกว่า mountain climber in in เริ่มจากช้าๆก่อนได้ เก็บหน้าท้องแน่นๆ น้ำหนักจะไม่ลงหัวไหล่เยอะ พร้อมแล้วเร็วขึ้น in ดึงลึกๆดึงแน่นๆ สู้กับใจตัวเองค่ะ พยายามให้ลำตัวด้านบนนิ่งที่สุดเท่าที่เราทำได้ in อีกนิดเดียวค่ะ เก็บหน้าท้อง control ไว้ สิบห้า วินาทีค่ะ ten nine eight seven six five four three two and one.
สามารถติดตามโปรแกรมออกกำลังกายเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท physique ห้าเจ็ด ดอท คอม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line at physique ห้าเจ็ด ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปออกกำลังกายใหม่ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ